สวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่านะครับกับเกม NewMiniBattle เนาะวันนี้ผมก็จะมาเล่นงานรื่นเริงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะครับว่า4ด่านนี้นะครับมันเล่นยังไงแล้วก็แตกต่างกันยังไงนะครับเผื่อมือใหม่เขามาติดตามทีหลังเนาะ โอเคนะครับหนุกหนานโยนสูงนะครับผมจะต้องยิงมุม90เท่านั้นนะครับแล้วก็ในด่านหนุกหนานโยนสูงเนี่ยเล่น10รอบนะครับผมนะจะได้คะแนนประมาณ120นะครับถ้าหากว่ากดคูณ2เนี่ยอาจจะได้คะแนนประมาณ170ถึง160นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะลองอีกทีนึงนะครับว่ามันจะได้เท่าเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันวนมาเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะปรับเปลี่ยนหรือยังนะครับ ส่วนบินผ่านวงไฟนะครับเล่นครบ15รอบเนาะจะได้คะแนนประมาณ350แต้มนะครับแล้วก็ถ้าเล่นเกิน10รอบเนี่ยก็จะได้ประมาณ290แล้วนะครับถ้าเรากดคูณ2เนี่ยก็จะได้คะแนนประมาณ700แต้มนะครับผม โอเคเนาะส่วนปฏิบัติการบิวบิวแล้วก็อั่งเปาหันษาเนี่ยผมเคยเล่นแล้วนะครับซึ่งมันได้คะแนนน้อยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยไม่ค่อยผ่านนะฮะเพราะฉะนั้นคนเขาก็เลยไม่ค่อยเล่นกันนะเนาะ ปฏิบัติการบิวบิวนี่สถิติของผมนี่น่าจะได้ประมาณสัก7รอบนะครับอั่งเปาหันษาอันนี้ก็ยิงจดหมายอย่างเดียวนะพอยิงโดนระเบิดแล้วก็มันได้คะแนนน้อยนะฮะอันนี้ผมก็ ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะโอเคเนาะเดี๋ยวเรากดคูณ2ก่อนเลยนะครับ ปั๊บนะครับผมนะ254เพชรนะครับแล้วก็หนุกหนานโยนสูงเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์บินผ่านวงไฟให้นะครับปึ๊บ เนาะแล้วก็เดี๋ยวถัดไปอีกสักนิดนึงเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์มุม90ให้นะครับเพราะว่า ในด่านหนุกหนานโยนสูงเนี่ยมันจะต้องยิงมุม90เท่านั้นนะครับซึ่งมือใหม่ก็ควรที่จะต้องฝึกไว้เนาะเพราะว่า มันจะได้ใช้นะครับเวลาที่เราลงด่าน หรือต่อสู้เนี่ยนะครับมันจะเจอสิ่งกีดขวางอะไรเงี้ยเนาะจะได้ยิงข้ามได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสสู้ในวอลกิลได้ด้วยนะครับผม ตรงนี้นะครับถ้าเรายิงมุม90เป็นเราไม่จำเป็นต้องตั้ง90นะครับให้เราตั้งตามตารางไปเลยนะครับมันก็จะไวหน่อยเนาะ เนี่ยนะครับถ้าคนที่เขาชำนาญแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตั้ง90ไว้นะครับ ตรงนี้การยิงมุม90ก็ต้องดูตารางด้านขวานะครับด้านบนนะเห็นไหมนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไอ้นี่ไว้ให้ไปแล้วนะครับผมนะ ลิงก์ยิงมุม90นะครับไปฝึกกันนะครับผมนะใหม่ๆมันก็จะงงแหละนะครับโคตรงงเลยแหละนะครับผม ในด่านนี้นะครับอุกกาบาตมันก็จะออกกวนๆแบบนี้แหละนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยยิงมุม90ไม่ค่อยได้นะครับแล้วเราอาจจะได้คะแนนน้อยนะ อันนี้ผมทดสอบเฉยๆนะฮะโดยการกดคูณ2แล้วก็มาเล่นด่านนี้นะครับปกติมันก็ได้แต้มน้อยกว่าบินผ่านวงไฟนะครับผมโอ้โห อันนี้บนตาราง15ขีดเลยเหรอวะเนี่ย15 16 17เลยเหรอ โอ้โหอันนี้ผมถ้าผมยิงพลาดนี่คือจบเลยนะครับเนี่ย แล้วลองเพิ่มแรงยิงดูนะครับเพราะว่ามันไกลนะครับแล้วเวลายิงไกลๆเนี่ยมันจะเฉียงลงนะครับโอ้โหดีนะโดนอยู่นะครับ โคตรไกลเลย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย14นะครับ14ก็76นะครับลบลมขึ้น3เนาะ1 2 3เขาเรียกว่าเอาองศาลบกับลมนะครับ ลมไปทางขวาก็ต้องดึงองศาขึ้นนะครับตามลมเนาะ นี่ยิงแรงๆหน่อยนะครับเพราะมันไกลๆนะ โอ้โหดีนะไม่แรงเกินนะครับ ตรงนี้5นะครับถ้าตั้ง90ลบมา5เห็นไหม1 2 3 4 5เห็นไหมครับก็อยู่ที่85เพราะว่าขีดบนตารางเห็นไหมมันก็จะ1 2 3 4 5แบบนี้นะครับผม มันก็จะดูได้นะครับว่า อุกกาบาตเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ หรือว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับผมนะมันก็คล้ายๆกับยิงมุม90เลยนะครับ เวลาที่เรายิงกับศัตรูเนาะแต่ในด่านเนี้ยมันบังคับให้ใช้ปืนครกไงนะครับผมนะ ปืน RPG มั้งหรือปืนครกแหละนะฮะ1 2 3 4อันนี้ลบกับลมด้วยนะครับ โอ้โห ที่เงียบนี่คือแบบว่า ลุ้นนะครับว่ามันจะโดนหรือเปล่า4อีกแล้ว1 2 3 4 5 6ลบกับลมนะฮะมือใหม่เนี่ยต้องฝึกนะครับผมนะ เอาจริงคือต้องฝึกนะครับ ในวอลกิลนี่ถ้าเกิดเจอด่านที่มันมีสิ่งกีดขวางนี่เวลาเรายิงเป็นนะครับเราจะได้เปรียบนะครับ ในต่อสู้ก็เหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้ด่านสิ่งกีดขวางนี่โคตรเยอะ จะมีด่านหนึ่งที่ยิงมุม90ไม่ได้เลยนะครับ ด่านที่มาใหม่ก็มีนะครับซึ่งยิงมุม90ไม่ได้เลย โอ้อันนี้15ตั้งถูกหรือเปล่าวะเนี่ย โดนป่ะโอ้โห เนี่ยนะครับต้องเล่นครบ10รอบเนาะตอนนี้เรามารอบที่9แล้วนะครับ5 6นะครับตรงนี้5 6ก็ตั้ง90ก่อน1 2 3 4 5 6นะครับลบลมอีก3เนาะ1 2 3นะครับตรงนี้ผมจะเพิ่มแรงยิงนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีลมแบบว่า 0.4 เงี้ยครับเราเอาองศาลบกับลมแค่3เนาะแต่มันยังมีลมอีก 0.4 ไงนะครับเราก็เพิ่มแรงยิงเอานะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะโดนแบบกลางๆนิดๆนะฮะถ้าเราไม่เพิ่มเลยนะครับ ถ้าเรายิง95เมื่อกี้นี่อาจจะ ตกแค่ข้างหน้านี่ฮะ 13นะครับผมนะ13ก็77นะครับ ดึงลมขึ้นอีก3 1 2 3ก็เป็น80นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ยิงเต็ม100ไปเลย อ่ะเอาแค่99พอนะครับเผื่อมันเลย โอเคนะฮะเรามาดูคะแนนกันครับว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะมีครั้งหนึ่งนะครับที่อุกกาบาตออกกวนๆนะครับผมโอ้โหได้196ก็โอเคนะแต่ว่ามันกดคูณ2นะมันไม่ค่อยคุ้มดิ นะ ถ้าเราไปเล่นบินผ่านวงไฟแล้วเรากดคูณ2เนี่ยได้ตั้ง700แต้มนะครับเพราะฉะนั้นด่านนี้คงจะเลิกเล่นไปอีกนานนะครับนะครับหนุกหนานโยนสูงอั่งเปาหันษาปฏิบัติการบิวบิวนะฮะคงจะต้องเลิกเล่นไปอีกนานนะครับ บินผ่านวงไฟนี่แหละนะครับที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมนะก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผมก็ได้ลงคลิปเนี่ยไปหลายคลิปนะครับสำหรับการเล่นด่านงานรื่นเริงนี่ครับคลิปของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ playlist นะครับผมนะต้องกดที่ช่องแล้วก็กดเข้าไปที่ playlist นะครับแล้วก็เลื่อนหาชื่อคำว่างานรื่นเริงนะครับเพราะว่าผมตั้งชื่อ playlist ไว้แบบนั้นนะครับผมคลิปก็จะอยู่ในนั้นนะครับโอเคเนาะเพื่อนๆพี่น้องลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะฮะ ก็โพสต์ที่กลุ่ม NewMiniBattle Thailand ของเราได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิปของผมได้นะครับผมก็จะตอบตลอดเวลานะครับผมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมก็จะลงสลับกับกิจกรรมไปเนาะสอนลงด่านบ้างเมืองท้องฟ้าบ้างจัดทีมในทางไกลบ้างอธิบายกิจกรรมบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ